One, two, three, four.
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากับป้านะครับ ก็จะมาเก็บอวนปูนะครับ เพราะว่าไม่เก็บมานานเลยนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าปูขึ้นนะครับ ช่วงนี้ครับ ก็เลยเอาอวนปูนะครับ มาวางไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไป 1 2 3 4 5 5 ตัวเลยนะครับ มาเป็นก้อนเลยนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องสังเกตดีๆนะครับ เลบ้านเรานะครับ มาเป็นชุกเลยนะครับ พี่น้องครับ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าแถวนี้มันมีปะการังนะครับ แล้วก็เรือก็ไม่เล็ดผ่านมากนะครับ เรือน้อยนะครับ มันเป็นอ่าวนะครับ ทรัพยากรมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ 3 ตัวนะครับ มาที่เป็นฝูงนะครับ ที่เรียกว่าบุฟเฟ่ต์ปูม้าก็ได้นะครับ พี่น้องครับ จัดไปนะครับ พี่น้องครับ พอได้กินพอได้ขายนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ โควิดรอบที่ 3 นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ทุกคนก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ช่วงนี้ว่างงานกันมากนะครับ ก็ผมกับป้านี่ก็ลงเรียนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ว่างงานนะครับ มาแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ว่าอาจจะเสียเวลาช่วงมาวางนะครับ เพราะว่าเราต้องแช่ปูประมาณสักคืนนึงนะครับ หรือว่า 2 คืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปูม้านะครับ มาแล้วนะครับ พี่น้องครับ มาเรื่อยๆนะครับ ยังบ้างมีบ้างนะครับ ห่างๆกันบ้างนะครับ บางทีก็มาสามตัวมั่งนะครับ สี่ตัวมั่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางทีก็ตัวหนึ่งมั่งนะครับ ของในนี้นะครับ เราแลไม่เห็นนะครับ ก็วางสุ่มไปนะครับ อาศัยประสบการณ์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีก็ไม่มีของนะครับ พี่น้องครับ ในเลนะครับ น้ำนะครับ วันนี้ก็ 7-8 ค่ำนะครับ น้ำก็ไม่ถือว่าเชี่ยวมากนะครับ ก็ไม่ลงไม่ขึ้นนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ปูม้าแถวนี้นะครับ ส่วนมากเราจะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวเมียก็ห่างๆนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากตัวผู้นะครับ เพราะว่าไซส์มันจะขนาดกลางนะครับ ปูใหญ่นะครับ ปูเมียหายากนะครับ เห็นขาวๆแต่ไกลเลยนะครับ ปูม้านะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ข้างหน้าอีกตัวแล้วนะครับ สังเกตง่ายนะครับ ติดอวนนะครับ เห็นขาวๆมาไกลเลยนะครับ พี่น้องครับ ไซส์ก็เล็กบางขนาดกลางบ้างนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไซส์ใหญ่นี่ก็น้อยนะครับมันหายากนะครับไซส์ใหญ่ครับ ไซส์บิ๊กนี่ก็ หายากนะครับ แลกแข่งกันก่อนนะครับพี่น้องครับ บ้านผมนะครับอ่างกุ้งนะครับว่ามีปูม้ามากแค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่าถูกนะครับถ้าหากว่าถูกปูม้านะครับ แสดงว่าบุฟเฟ่ต์เลยนะครับพี่น้องครับ สองตัวแล้วนะครับ บุฟเฟ่ต์ปูม้านะครับ ของจริงนะครับ เวลาขึ้นจริงนะครับพี่น้องครับ แต่คันว่าว่างพิษเทก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับอาศัยประสบการณ์นะครับ นี่มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ หนึ่งตัวแล้วครับสองครับ สองตัวกันแล้วนะครับพี่น้องครับ ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนอู้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งสองครับมาแล้วครับมาแล้ว สองตัวแล้วนะครับพี่น้องครับ สองตัวนี้ ใส่ได้อยู่นะครับ เอากุ้งนะครับ ตัวของเราครับตัวของเราตัวของเราครับพี่น้องครับดูมาแล้วครับสองครับ สองครับพี่น้องครับสองครับ ตั้งไว้ก่อน คอย กดตัวเดียวนะครับคอยแก้นะครับตัวเดียวครับ ตัวของเราครับตัวของเราอุ้ยกุ้งเข็บครับกังด้วยกังนะครับ กังนะครับกังกังครับอุ้ย กังหนึ่งตัวนะครับอุ้ยนะครับ ได้กังแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ครับกังตัวใหญ่นะครับ กังครับกังกังนี่ครับกัง ผ้าจิกตัวนี้นะครับกังนะครับกังนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับกังครับ นี่ครับโอเคปะนี่ตัวใหญ่นะครับกังครับพลาดจริงๆนะครับวันนี้ครับ ตัวของลาพี่น้อง มาเรื่อยๆนะครับ มาบ้างเป็นช่วงบ้างนะครับ วันนี้ลมก็ไม่ได้มากนะครับวันนี้ครับคลื่นไม่มีนะครับ ทำการบายนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นป่าเบสนะครับมาแล้วนะครับปูหนึ่งตัวนะครับ เห็นขาวๆมาแต่ไกลเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศถือว่าร้อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่ ตัวเท่าถ้ำนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ตัวนี้ครับ นี่ ผ่านจริงๆนะครับ เลบ้านเรานะครับ อ่าวกุ้งนะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหลักกันแล้วนะครับ เพราะว่าแถวนี้เราใช้หลักปักนะครับ เพราะน้ำมันตื้นนะครับ